เจอพิษจากโควิด-19 อีกหนึ่งคนสำหรับลิเกเงินล้านศรราม น้ำเพชรโดนยกเลิกงานลิเกอื้อ เพราะส่วนใหญ่นะคะเป็นงานอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด เมื่อเจ้าภาพหยุดจ้างก็ทำให้ขาดรายได้ ยิ่งมีการจัดพื้นที่โซนนิ่งแต่ละจังหวัดว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลือง ยิ่งทำให้งานหายไปเกือบหมดค่ะโดยก่อนหน้านี้ช่วงที่โควิด-19 ระบาด ศรรามก็ได้ทำน้ำพริกขายเพื่อหารายได้ช่วยเหลือคณะลิเก รอบนี้ก็เช่นกันค่ะ พอโควิดกลับมาระลอก2 เจ้าตัวก็เตรียมกลับมาทำน้ำพริกอีกรอบ พร้อมฝากถึงแฟนคลับในช่วงนี้ว่าต้องร่วมมือกันดูแลตัวเอง สู้ไปด้วยกัน แล้วเราจะผ่านมันไปได้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ